สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถบัสชั้นครึ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถบัส 12 เมตรนะครับผม คันนี้เราไม่ได้ขับมานะครับ เราทำการลากมาครับผม เพราะว่าเนื่องจากรถจอดนานครับ เราจะตัดหน้าอย่างนี้นะครับ ถ้าลากมา ซื้อมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พิบูลมังสาหารครับผมคันนี้ เป็นเครื่องกลางครับนิสสัน PD เทอร์โบวาฟิลิป นิสสัน PD เทอร์โบ นิสสัน PE เทอร์โบท่อข้ามนะครับ 260 แรงครับผม แยกอะไรนะครับ สภาพนี้น่าจะได้แยกครับ เจ้าของเดิมจะเอาไปทำสีใหม่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจไม่ทำสีครับ ก็เลยตัดสินใจขายออกมานะครับ เพลาข้างอย่าลืมประกอบใส่นะ ถ้าเราลากเข็นมาเราต้องถอดเพลาข้างออกนะครับ ระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power ครับผม รถคันนี้เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับ แจ้งม79ถอนออกจากเส้นทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ดั้งเดิมเป็นป้าย 10 นะครับ เป็นยี่ห้อรถของ Isuzu นะครับ เลขคัสซีขึ้นต้นได้ 210 ครับผม ภายในก็จะรกรุงรังแบบนี้นะครับ ถ้ารถจอดรถไม่ได้วิ่งใช้งานทุกวันก็ไม่มีใครทำความสะอาดนะครับ ถ้ารถจอดก็จะประมาณนี้ครับ ลุงลังแบบนี้แหละ ปูพื้นด้วยปิเนียมนะครับ ปูพื้นด้วยปีเนียม ใช้เป็นเบาะ22ครับผม เป็นรถบัสพัดลมครับ เพิ่งลากมาถึงเมื่อวานนะครับ ประมาณ6 โมงนะครับผม6 โมงเย็นนะครับ ลากมาถึง จะมีประตูขึ้นลงหน้าหลังสองทางครับ อันนี้เป็นประตูลงด้านหลังครับผม ลำโพงเครื่องเสียงถอดออกหมด เบาะตัวนี้ก็น่าจะโดนถอดออกนะครับเนี่ย โทรทัศน์ก็ไม่มีครับ
พี่เดี๋ยว พี่ด้วยพี่
นะลองสตาร์ทดูเครื่องนะ
เราเอาซ่องมาให้
โอ้ยบักกันนี้มึงเนี่ยมันถอดสายดินออกมันขึ้นสิขึ้นไปขี้มันอยู่เดี๋ยวนี้ ขออนุญาตมันไฟมันนั่นนะ เงิน
สร้างไหนตา
พี่มาถอด
วันที่30คอนเสิร์ตอยู่ ไร่ลาดตะวัน
วันที่30อยู่ร้านนั้นนายกฉลัด
เออนี่บ้าน
อยู่บ้านเฮานี่
ดอนมะขาม
บ้านหนองคู่นี่ดอนขามเนี่ย
ดอนมะขามนี่
30 ย่ำเว้นย่ำแรง
30 ย่ำมาแรง
โอ้ยบ่
6 โมง
ข่อยบ่พลาดข่อยไปอยู่แล้ว
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ข่อยบ่
โอเคนะครับผม
งานนี่คอนเสิร์ต
พิการบ่
ที่พิการที่ยิงยิง
โอ้คอนเสิร์ต
ตาบาด
คอนเสิร์ตคนพิการ
เออ
นักร้องตาวัดโอเคครับผม
เออที่ร้อง
อ่ะ สตาร์ทดู
บ้านเพชรบ้านแพน
เออมันก็ผลด้วย
ชึงเดียวติดนะครับ ไปถอดฝาทั้งหมดนะ ถอดฝาตรงที่เติมน้ำมันเครื่องอยู่ไหน อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถ
ไปทั้งคุณเนี่ย ไปทั้งคุณ
น่าจะ6 เกียร์เดินหน้าไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องเดินไปดูฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นครับ เป็นเครื่องโทโบนะครับเป็นเครื่องโทโบท่อข้าม เอาพ่อ เบาเครื่องเลยเบาเครื่อง6 เกียร์เดินหน้านะครับเสื้อตารางครับผม ประกอบพ่อขางไปนะจอย
เอาเข้าไปเก็บก่อน
ครับได้อยู่ป่ะ
มันขับได้แล้ว
เฟืองท้ายเป็นของนิสสันนะครับเฟืองท้ายของนิสสันยูดี สภาพยางหลังด้านขวานะครับไม่สวยนะครับ ไม่สวยแต่ว่าพอใช้ได้ครับผม ใช้เป็นยาง 22.5 ครับ 22.5 สภาพยางแข็งแล้วครับผม เป็นน็อตขันล้อ8ตัวน็อตขันเพลาข้าง8ตัวครับผม เป็นยางเรเดียนนะครับกระทะแม็ก ดูสภาพยางหลังด้านขวาครับ เป็น สภาพยางหน้าด้านขวาก็ไม่สวยครับ พอใช้ได้ เป็นกระทะแม็กยางเรเดียนขอบ 22.5 ครับผม เป็นคานหน้าของนิสสันครับ รถแหนบนะครับผม ฟิลิป นัดลงซองเบิ่งแน่อยู่เฟื่องไทยมันมีหมอลมบ่ ซองมาข้างหน้าก่อนก็ได้ หน้าหลังมีหม้อลมไหม มันเป็นเบรกน้ำมันหรือเบรกแห้ง ถ้าข้างหน้าเนี่ยมันจะอยู่ทั้งๆมองนี่หมอลมมัน มีบ่ มีบ่ทั้งๆหมอลม ไม่มีเป็นเบรกน้ำมันครับผม สภาพยางหน้าด้านซ้ายนะครับ ใช้เป็นยาง 22.5 ครับยางเรเดียนไปเบิ่งเฟื่องไทยนะมีหมอลมบ่มาเนี่ย โอ้มียางไหลให้ด้วย โอ้สภาพคู่หลังด้านซ้ายสภาพยางสวยนะครับ ฮะ ไม่มีหม้อลมเป็นเบรกน้ำมันหน้าหลังนะครับใช้เป็นยางขอบ 22.5 ครับผม แต่ว่าตัวถังน่าจะเป็นเหล็ก ปนสแตนเลสหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนี่มีทั้งเลสมีทั้งเหล็กเลย หรือว่าจะเป็นเหล็กซิ่งก็ไม่แน่ใจนะครับ ครับผมก็สรุปนะครับรถบัส 12 เมตรชั้นครึ่งคันนี้เป็นรถบัสพัดลมเครื่องกลางเป็นเครื่อง PD Turbo นะครับ260 แรง คัสซีของ Isuzu ครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยแจ้งม.79 นะครับผมแยกก็แยกยกก็ยกนะครับผมสำหรับรถบัสชั้นครึ่งคันนี้นะครับ
โอ้มันออกจากนั่น
ระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power ครับผม
สายมันขันออกหมด
หน้าหลังเป็นเบรกน้ำมันครับช่วงล่างนิสสัน เครื่องเกียร์นิสสันแต่ว่ายี่ห้อคัสซีของ Isuzu ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคิดจะซื้อคิดจะขายก็นึกถึงมาวินเชียงกงนะครับผม
บ่ว่าบ่ต้องขับหรอกขับไปรถขับอยู่
รับซื้อขายทั่วไทย คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มันสิขับบ่ได้หรอก ยู่เอารถยู่เอา